You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับก็คือต้องบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมขออนุญาตขออนุญาต quote นิดนึงแล้วกันนะครับก็คือตัวหนังสือพิมพ์ทันหุ้นนะครับก็ได้มีการจัดให้กับนักวิเคราะห์นะครับเพื่อไปพูดคุยนะครับกับทางอย.นะครับในฝั่งของตัวรายละเอียดสำหรับตัวกัญชงนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราได้ ข้อมูลใหม่ๆกันมาอย่างต่อได้ข้อมูลใหม่ๆมานะครับซึ่งเราเองก็เลยจะมีการอัปเดตให้กับนักลงทุนฟังนะครับว่าข้อมูลใหม่ๆเหล่านี้นะครับเราจะนำมาวิเคราะห์นะครับเพิ่มเติมนะครับเราก็จะลงรายละเอียดมาที่ตัวหุ้นเนี่ยนะครับให้กับนักลงทุนได้อัปเดตกันนะครับอ่ะสวัสดีครับคุณหลิง
สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็พบเป็นงานอย.พบนักวิเคราะห์นะคะ ก็เกือบทุกโบก็ไปกันหมดนะคะ รายละเอียดจริงๆถ้าประเด็นในเรื่องของตั้งแต่การปลูกจนถึงเรื่องการออกมาเป็น product เนี่ยคล้ายๆกับอันเดิมที่เราเคย present ไปก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ประเด็นหลักเลยที่แตกต่างแล้วก็คิดว่ามันมีความเป็นบวกมากขึ้นก็คือในเรื่องของระยะเวลาที่ทางอย.เองเนี่ยจะออกมาเป็นตัวของ license สำหรับ product ปลายทางแต่ละอย่างเนี่ยน่าจะเร็วกว่าที่คาด
ครับ
คือเดิมเลยเนี่ยเรามองว่ากว่าต้นไม้จะออกกว่าต้นกัญชงเนี่ยจะออกช่อดอกเพื่อผลิตตัวของ ซี บี ดี ออกมาได้น่าจะอยู่แถวๆประมาณไตรมาสสี่ปีนี้นะคะก็เลยคิดว่าอย.คงไม่รีบว่าค่อยๆทยอยออกไปเรื่อยๆจนสุดท้าย product ออกแล้วแล้วตัว license ค่อยค่อยขึ้นมาก็ยังไม่สายแต่เท่าที่ฟังเลยเนี่ยก็คือแทบจะทุกผลิตภัณฑ์คาดว่าน่าจะออกภายในไม่เกินสามเดือนที่จะถึงนี้ค่ะ
อืม นะครับคุณหลิงครับถามนิดนึงคือตอนนี้เท่าที่เราเช็คมาเนี่ยที่ไปขออย.มาเนี่ยที่เขาเปิดเผยมาเนี่ยมี สองสาม บริษัทคือบริษัทอื่นๆคือต้องเรียกว่ายังไม่ได้ไปขอถูกไหมครับหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงของการขอนะครับ
ค่ะบริษัทอื่นๆก็อยู่ในช่วงของการขอคือณตอนนี้เองเนี่ยทางอย.เปิดเผยว่าก็คนที่คนที่ยื่นขอเลยเนี่ยยังไม่เยอะแต่ว่าคนที่เข้ามาปรึกษาเราก็เตรียมข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอย.ก็จะทยอยประกาศออกมาเรื่อยๆผ่านทางเว็บไซต์ของเขาว่าใครที่จะได้ license อะไรบ้างเพราะณปัจจุบันเองก็มีเรียกว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพเหมือนกันที่ไปหลอกลวงประชาชนว่าทางตัวเองเนี่ยได้ license แล้วก็ไปเก็บเงินเกษตรกรว่าต้องมา เรียกว่าคล้ายๆมัดจำก่อนเท่านี้นะเพื่อจะมาขายเราได้เพราะฉะนั้นทางอย.ก็เลยตัดปัญหานี้ด้วยการเดี๋ยวก็คงมีประกาศออกมาเรื่อยๆค่ะว่าใครได้
อืม ครับ
license บ้าง
อืมคือหมายความว่าคนที่ปลูกเนี่ยคนที่ต้นน้ำก็ต้องขอกลางน้ำที่เอามาสกัดก็ต้องขอแล้วก็ปลายน้ำที่จะเอามาใช้สำหรับเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ต่างๆก็คือทุกคนต้องขอหมดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องขอหมดรวมทั้งการนำเข้าเมล็ดพันธุ์ก็ต้องขออนุญาตเหมือนกันตอนนี้คือนำเข้าได้แค่เมล็ดพันธุ์ส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับกัญชงยังไม่สามารถนำเข้ามาได้
อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคแล้วก็ต่อใน paper เลยครับ
ค่ะ ก็ในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็เลยมองว่าค่อนข้างเป็นบวกในเรื่องของระยะเวลาที่มันออกมาเร็วขึ้น แล้วก็จริงๆทางเรื่องของการขอ license ต่างๆเนี่ยกฎเกณฑ์ต่างๆก็ดูเหมือนไม่ได้ยากอย่างที่คิดอย่างเช่นที่ที่เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้อาจจะบอกว่าต้องมีวัตถุประสงค์ในการปลูกขายให้ใคร
อืม
ใครจะเป็นคนรับซื้อซึ่งฟังดูเหมือนว่าเราต้องมีใบคำสั่งซื้อเลยหรือเปล่าจากจากปลายทาง
ครับ
แต่จริงๆก็คือเราแค่คนปลูกเองเนี่ยก็คือไปแจ้งเฉยๆว่าใครจะเป็นคนซื้อจากเรา
อืม
แค่นั้นเองค่ะไม่ต้องมีสัญญาอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันเรื่องของการขอใบอนุญาตต่างๆก็เลยดูไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็กลุ่มที่จะได้ประโยชน์แรกจากการขอใบอนุญาตที่ทางอย.ณตอนนี้เองเนี่ยสามารถอนุมัติสำหรับผลิตภัณฑ์ได้แล้วก็คือกลุ่มของเครื่องสำอางที่จะนำน้ำมันจากเมล็ดกัญชงหรือว่าสารสกัดจากเมล็ดกัญชงไปใช้ก่อนส่วนวิธีการคิดง่ายๆเลยก็คืออะไรที่มันใช้ภายนอกค่ะจะได้รับอนุญาตก่อนส่วนเรื่องของการกินเข้าไปก็ทยอยตามมาเรื่อยๆภายในสามเดือนนี้ค่ะ
โอ โอเคนะครับอ่ะคุณหลิงอัปเดตนิดนึงครับคือต้องบอกว่ากัญชงในบ้านเราอาจจะเป็นประเด็นใหม่ๆหลายคนอาจจะยังไม่ได้เคย คุ้นเคยกับมันมากแล้วตอนนี้ต่างประเทศเขาเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้อุตสาหกรรมเม็ดเงินไซส์ต่างๆในแง่ของเครื่องดื่มในแง่ของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเพราะในแง่ประเทศก็เรียกว่าฝั่งของแคนาดาอเมริกา พวกนี้ก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ซึ่งถ้าดูระดับเม็ดเงิน Market Size เองเนี่ยก็เทียบได้ประมาณสัก ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวตลาดเครื่องดื่มทั้งโลกนะคะแต่ว่าอัตราการเติบโตเนี่ยสูงกว่าเยอะอย่างเครื่องดื่มเองโดยเฉลี่ยเติบโตไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวของเครื่องดื่มจากกัญชงเองเนี่ยเติบโตอยู่ที่เฉลี่ยประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ
อืมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวบ้านเราก็ต้องมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตและเรียนรู้กันนะครับว่าแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะ <coughs> ได้รับ feedback ขนาดไหนนะครับอ่ะ แล้วคุณหลิงลงมาที่ recommendation หน่อยครับว่าแล้วคุณหลิงมองว่าประเมินว่าอุตสาหกรรมอย่างนี้เนี่ยนะครับเรามองอย่างไรนะครับแล้วก็ถ้าลงไปที่หุ้นเนี่ยเรามี recommendation อย่างไรบ้างครับ
ค่ะด้วยภาพของการที่ตัวของ เอฟ ดี เอ เนี่ยน่าจะค่อนข้างเร่งสปีดในการออกใบอนุญาตเราก็เลยยังคง positive สำหรับวิวของกลุ่ม เอฟ แอนด์ บี นะคะแล้วก็ ยังคงเลือกตัวของคาราบาวเป็น top pick ของกลุ่มค่ะ
ครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงครับคุณหลิงเราลองมา เปลี่ยนเรื่องนิดนึงนะครับเพราะต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ <coughs> มี หลายหลายคนอาจจะได้เห็นตามโซเชียลมีเดียนะครับเรื่องของตัวเถ้าแก่น้อยนะครับในการที่มีข่าวว่าทางข่าวลือแล้วกันนะครับว่าจะมีเรื่องของการเทคโอเวอร์อะไรต่างๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยเหมือนมีข่าวนี้เล่นกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับล่าสุดผู้บริหารก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับคุณหลิงมีคอมเมนต์ตรงนี้สั้นๆไหมครับ
ค่ะก็ล่าสุดทางผู้บริหารก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือนะคะว่าตัวของดีลที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทชื่อขึ้นต้นด้วย M เนี่ยของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยยังยังไม่ได้มีรายละเอียดก็คือขอปฏิเสธข่าวลือแต่ว่าบริษัทเองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการศึกษาพันธมิตรทางธุรกิจเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปัจจุบันเองเนี่ยก็คือยังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของการที่จะถอน delist ออกจากตลาดเองเนี่ยก็บอกว่าไม่มีนโยบายการเพิกถอนออกมาจากตลาดหลักทรัพย์นะคะตัวของกลุ่ม Family เองก็ยังถือมากกว่าร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ซึ่งจริงๆจริงๆเนี่ยข่าวมันออกมาเรื่อยๆเพราะว่าทาง ที เค เอ็น เองก็มีเปิดเผยในที่ประชุมต่างๆว่าเขาอยู่ระหว่างการหาพันธมิตรแต่จริงๆด้วยระยะเวลาในช่วงของโควิดแล้วก็เขามี impact พอสมควรจากเรื่องของโควิดทำให้สาหร่ายในการส่งออกเนี่ยมันส่งออกยาก
อืม
เพราะฉะนั้นคือด้วยราคาการตกลงซื้อขายกันเนี่ยเราคิดว่าไม่ไม่น่าเร็วเท่าไหร่
อืมแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าบริษัท partner ของเขาก็ได้มีการรายงานผลประกอบการไตรมาสสี่ออกมาก็ถือว่าต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบไตรมาสสี่ของตัวเถ้าแก่น้อยก็อาจต้องมีการระมัดระวังทั้งในฝั่งของตัวการส่งมอบทั้งในฝั่งของโลจิสติกด้วยนะครับอันนี้ก็ใครที่จะเก็งกำไรกับประเด็นเรื่องข่าวของเรื่องของการเทคโอเวอร์ก็อาจต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางคุณหลิงมากครับ